ข่อยก็นะป้าเขาหลอดละบาง
เออเอา
โอ้มาที่หลังดังกว่า
นะพูดอ่ะ ฮะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ยพูดอ่ะมาอีกแล้วเห็นมั้นะ
เอานับใส่พ่อใหญ่แหลมมาเนี่ย ป้า
อย่าเพิ่งทำการแสดงนะรางวัลกูยังไม่เข้าเป้า
แพ้แล้วเด้อแพ้เงา
มาแม่มาแม่
เออ มันของไปของมันดอกนะเนาะ
โอ้ไปทับพูดเลยเว้ย
เออ
เดี๋ยวรางวัลท่านนี่มันหลายกว่า
เออขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ
ว่ากดได้แล้ว
มาแบบพี่น้องมาทายยายแหลมแม่
อ่ะโอ้ย
พอละพอละ
ดีครับ
เจ้าสิไทยไปหยังดอก
อ๋อ
เออ
เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลรักษาความปลอดภัยครับผมนะครับปล่อยมา 40ดีกว่าครับ
เดี๋ยวสิพามาถ่ายที่หลัง โอเค ถ่ายหลังเวทีก็ได้นะครับเดี๋ยวถ่ายหลังเวที
โอเคเดี๋ยวให้เขาคุยกันก่อนผู้เฒ่าคุยกันกับยาเขา
เออจังว่าที่ลงไปนั่งคุยน้ำบุละ
อีแม่เอ๋ยเจ้ามาโมทนาน้อมเป็นปัจจัย200 บาทโอ้ยอยู่ปทุมธานีตลาดชาติชาวานดอกพี่น้องให้จำไว้อย่าสะลืม น้องสาวลาใจดีแท้ นะพอแหลมเอ๋ยให้เจ้าลำ
เอใช้กันละวันเนี่ย
เจ้าได้รางวัลเท่าไหร่ระวังหันนะ
โอ้ยได้เยอะแล้วบ่เกิน300 บาทอนุญาตให้คอยแหลมทอ
เจ้าเอามาฝากไว้กับข่อยเง้าเพชรบ้านแพงสิเก็บไว้ให้เป็นทุนมืออื่นไปแท่งบังไฟ
งน้อย
น่า
อยู่
ว่างไหน
กาฬสินธุ์ดอกอีพอ280ถอยเอามาฝากไว้ก่อนเร็วๆ
เสียใจเด้อมึงว่าได้กินกูดอก
โอเคเอา
กูหูจักนิสัยใจคอมึงอยู่
จังสิ พาพี่น้องเข้าสู่กับอีกการแสดง
ฮะ
สร้างสรรค์ความรู้สึกกับพี่น้องต่อ
บอก
แม่น
ว่าเขาจะได้ออกมาอีกบ่บัน
อุ้ยยังมีอีกหลากหลายการแสดงสิพาออกมาอีกอยู่
อะ
เอาพี่น้องถ่ายอยู่ดีเด้อจะไปใส่เด้อ เอาจำเริญเจริญพระพุทธมนต์
โอ้ย
อ๋อโอเคครับอ่ะได้เวลาแล้วเนาะครับผม
พี่น้องเอ๋ย ยามสงกรานต์ดอกพุ่นบานสะพังสองฝั่งหิมมูล บุญแห่เทียนพรรษากะว่างามเหลือหล่น ไผมาเทิงผาแต้ม แนมโขงงามขนาดเมืองนักปราชญ์นักร้องดังก้องทั่วอีสาน มีหลายแนวคักพาดของดีคู่เมืองอุบล น้ำสามสีกระไหลวนมาส้มลุ่มโขงกะงามอีหลีสีผ้าพี่น้องไปเที่ยวเมืองอุบล สิ่งที่ขึ้นซื้อลือซ่านั่นก็คือประเพณี แห่เทียนเข้าพรรษา มอบหน้าที่ให้กับศิลปินจากลูกหลานจากจังหวัดอุบลราชธานี กับน้องปอมแปมเพชรบ้านแพง
อุบลหงเมืองธรรมดินแดนดอกนางฉลาดนำทุกปัญญา นอบน้อมพระสังฆราความเมตตาคอยเป็นสาวนาผู้บ่มี ทุกข์ละมาทุกข์แท้นอตั้งตาเฝ้ารอแฟนบ่พอสักทีหลังนี้ตั้งแต่มกราน้ำนางจนแข็งเป็นกลางหน้าบ่งามคือนางสาวไทย หน้าบ่งามคือนางสาวไทย บ่ละมีไผจับจอง เขาลดมองข้ามไป จนละมาจนยากแท้ไผบ่แลบ่ไกลไอ้คิดซื้อไฟเอิ้นได้ก็บ่หันสาวมาองแท้นอบุญบ่
ไปอยากควรกับคนที่เสียละทางคนอกหักซอยกันดังๆพี่น้องมา มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ที่เขาพา ยังไอเอาเงินได้อยู่ไอ บ่เคียบ่คมบ่ชมมียา ที่ได้เริ่มต้น ไอเคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง ใจ ปลายฟ้าที่ฝัน คงบ่แม่นอายที่พาเจ้า ยาเอาโซเอาไว้สักวันเด้อไว้สักวันเด้อ สวยงามมากครับขอดูทะเลดาวสวยๆบ้างบ่เคียบ่คมบ่จมมียา โศกหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เคยเป็น ใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอาย ยา มาส่งเจ้าไว้แค่ครึ่งทางที่ปลายฟ้า โอ้ย คันรู้ว่าห้องปลายฟ้าเราได้เงินหลายไปในรองแต่เพลงแรกพุ่น นะครับพี่น้อง นะครับเมื่อดีการปฏิปต่ออาชี ชุกละหกจักหน่อยนะครับ ต้องขอโทษพี่น้องไว้นำด้านหน้าเวทีอีกจักหน่อยเดี๋ยวสิผู้ใดอยากเต้น EDM มีบ่พี่น้อง เดี๋ยวเฮามี EDM ให้พี่น้องได้ฟ้อนสำหรับสายโจ๊ะโจ๊ะวัยรุ่นวัยรุ่นนำนะครับ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้ออีหล่าเด้อ ให้ได้บุญหลายๆ ขอบคุณครับ ไอ้ทองอยู่คอถอดมาได้เลยเด้อ เว้าหยอกนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอเสียงคนมักม่วนหน่อยแล้ว โอ้ย พี่น้องทางด้านหลังน่ะเห็นกันบ่น้อ เห็นกันบ่น้อพี่น้องจ๋า มาอีกแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตฝากทิปไปสักก่อน ฝากทิปสักหน่อย ฝากทิปสักหน่อยนะครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ความม่วนความซื่นเฮายังบ่หมดครับ เสียงปรบมือให้กับนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าอีกสักหนึ่งที แอนนาอีสานในบทเพลงฮักอ้าย พ่ายแดงเดือด
ตามหา เลี้ยวไปทางสิงสาก็ยังหาบ่พ้อ เจ็บใจแท้ๆ จนมายังเสน้ำตาแทนจะรอ พาบ่อยากเห็นปัดมาพอ อ้ายมารอไผน้ออยู่ทางนี้ เจออยู่ทางนี้ อะแดงดึงนะ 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 เดี๋ยวตอนนี้เรามาต่ออีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะ โชว์ศิลปะสวยๆ กับอีสานเมืองม่วนนะคะพี่น้อง <laughs> ฝากให้พี่น้องว่าได้ฟังกันเนาะค่ะเนาะ โอเค <laughs> มื้อนี้นะคะดีใจหลายค่ะ ที่ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามพี่น้องนะคะ วันนี้นอกจากจะเป็นโชว์สวยๆ นะคะ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้ข้าวทิพย์ก็ยังมาในฐานะของนักแสดงแอนนาอาริสาในละครสงครามหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ถือโอกาสขอบพระคุณพี่น้องนะคะ ที่มาร่วมแสดงนำ